สวัสดีจ้าอ่มมาไทยเลยแต่ว่ายังบ่ทันทอวไทยเถอะเนาะเดี๋ยวทริปนี้เขาจะมาอยูุไทยเป็นเวลาหนึ่งวันคือหมอไปประชุมถ้าเบิรงเนาะว่าสิได้ไปใส่แน็แต่ว่ารักๆเลยว่าลงโยนไปนี่เดียวหมอชิพาอาเซ่นไปไหว้ลาหูแล้วก็ไปกินข้าวเนาะไปในหนึ่งวันว่าสิได้อย่างหรสิได้ไปบในไนี่ลองติดตามดูกันบ้างนะแต่รักๆเลยได้กินันีนี้เบาหวานขึ้นแน่นอนเลง เทไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าตอนยุสนามบินห่าได้ไท่ายไหมใช่เนาะตอนนี้ฮอตโรงแรมแล้วอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาพักโรงแรมซื้ออะไรว่าโมซื้อเนาะเบนไม้เชียว,เ,ยว <laughs> เป็นครั้งแรกเนาะที่ที่หมอมาพักเพราะว่ามันเดินทางสะดวกประชุมก็อยู่ใกล้ๆอย่างเลยใกล้ๆห้องหมอเด๋ย่ยางย่างไปก็ได้แต่ว่าบบย,ย่างแน่นอนขี่รถไป าเบือนะ้อเนเขาสิเอาเครื่องไปไว้โรง,งแรมก่อนแล้วก็เปลียนเครื่องล้เาเขาสิพาไปเาะเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเลยมาเบิ่งกันเนะการมาไทยของหมอมือเดียวว่าได้ไปใส่แน่นี่เลยพามากินตํา จุดที่หนึ่งเนาะมาพามากินตำกับหอยเขาบอกว่าอย่างกอาหอยแข็งโตใหญ่มากเขาบอกามาเบิ้งเพราะชิ่ใหญ่สำได้อันนี้คือฮานที่หนึ่งเดียวจะไปถ้าเบิ้งเดี๋ยวจะนด้ของกินมาว่าจะโตใหญ่สมซื้ออีโทนีเหมือนเราบอกปกติอีโานีมันบอกว่าหอยนะจ๊ะแต่มื้อนี้มันลงทุนพามากินหอยโอ้โที่นี่ใหญ่อีหลี่เนาะสมหอยอน้อยเลย อย่าซอส้าไปน้อยให้เบิ้งเนาะอปกติอีตานี่มันแอนตี้อันนี้ของห้องว่าซุปจกเปอร์เซ็นต์นี้มาเบิ้งเลยฮะเพ่นแบบโคตรใหญ่เลยแต่ว่าเขาสร้างไปเกี่วบว่าซิปเมนูเนาะมาเบิ้งอีกอันนี้อย่างโบมือเชื้อแต่ว่าให้เบิ้งหอยก่อนแต่ใหญ่สมซื่ออีกอันนี้อยู่แถวไหนก่็ถอยไม่ห่วงลงชัานห้างอันน้อยหนึ่งหอยอันน้อยนี่นอนสเต็กปู สดและหม่ใหญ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 ่ลองกินเบ้างลองกินเบ้าง เขากก็ผสมกันเสร็จแล้วยังเหลือเวลาอยู่ประมาณสามสมปโมถามว่าเขาสิลับเลยบอไม่จ้าเขาจะไปใส่รอบอคนย่างเขาก็ต้องตกลว้าคนย่างเขาก็ต้องเหมาะอยู่แล้วก็บขพงกินปึกหุ้นดิเดินบอ้านใด้านใดตีมอ้าเดี๋ยวเจอกันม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 ีอาหารอย่างนี้ มีไหลมีไหลเลยมันจะเป็นแข็งไส้ขึ้นถือนั้นเบอจะมันจะเป็นน้ำน้อยซึ้<ด>ยน,นี่แหละเนาะเหมาะสำหรับเฮาวหามามือนึง่ง,งได้อย่างแย่ขอแต่ว่าได้กินจนหน้าบวมแบบลองลองกลับไปเบื้องคลิปที่ตอนขึ้นเครื่องแล้วกับตอนนี้น,นี่แหละคืออาหารทะเลเดี๋ยวไปเบิ้งเนาะว่าโทนี่จีพาไป,ไปกินอาหารใดรแมนเราจะห่าวจริงๆได้ไปหานไดรต่ออีกอ่ะไป ตอนนี้เขาก็อยู่ตอนนี้จังหงละแปดโมงอยู่สนามบินกําลังบินกลับเนาะเขาก็จบภารกิจทันแล้วมื้อนี้เขาได้อย่างเขาได้อย่างในสองที่สมโมงอ่ากินช้อปปิง้งประชุมแมนนี่ก็ได้ของมาเล็กๆ,ๆน้อยๆเฮ็ดทุกอย่างมาเลยนะบกเมื่อย,อย่างเดียวคือช้อปปิง้ง <c oughs> แมนแมน ก็คือที่เห็นแล้วเนาะซอสี่สมงองมอนิทว่าได้อย่างนี้อันนี้ก็คือไกลจะบินกลับละเพราะว่าเป็นอย่างคือปิดคลิปอยู่อยู่อันไทยยานไปฮอดพุนเราแบบเมื่อถึงแม่ฮอทลาประมาณ10โมงละพอฮอดพุนเราใ้วันน่าจะเมื่อยกินอีกเมือของของกินอันนี้กินเฉพาะเทยงนมาเฮียนแค่ซาวกินเกียริชชอปปิ้ง10%ช็อปปิ เผื่อๆห้าซ้ำน่าจะเอากินเป็นลักแมนเมื่อยเมื่อยมาเมื่อเดียวบอกเลยว่าถ้าผ่ยโบวีประสบการณ์ลองเบิ้งเนาะแต่ว่าเรื่องคุ้มนะมันคุ้มประหยัดเวลาประหยัดเวลาประหยัดทุกอย่างแต่ว่ามันเมื่อยเนาะมันไม่แห้งแต่ว่าเฮาวสองเทือแล้วแบบสีมันจะกลายเป็นความสีเนาะแต่มันคุ้มแบบว่าคล้ายๆเฮาแผ่นเวลาได้ จะไปนี่ออกจุดนัดไปนี่ออกจุดนัดไปนี่แบบว่ายเวลาที่เปล่าไปเบิ่งอีพีก้อนนอนที่เฮามามือนึงเนาะอันนั้นแม่นเฮามาอีหยังก็มามาเฮ็ดมาเฮ็ดแค่วแต่ว่าตัวนั้นท่านแม่นสไลายอยู่ที่บันเทิงแต่ว่าข้อนี้จะมาเป็นแบบสองแบบกินแมนกลัวเล่นเล่กินเลักได้ทั้งเฮียนได้ทั้งมูแล้วก็ได้ทั้งอิ่มท้องแล้วก็ได้ทั้งเครื่องคองเมื่อยเมื่อยอาเจอกันอยู่ลาวมืออื่น น้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่องเยนจะได้ขอ้อมูลบุบไรแต่น้ำหนักหมอนี้เพิ่มขึ้นแน่นอนอเจอกันอยูุราวจ้า